สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน 360 degree tips of life here.
100 plus Podcast ที่จะชวนคุณไปค้นหาความลับในการมีสุขภาพดี และชีวิตที่ยืนยาวไปด้วยกัน
สวัสดีครับ มาพูดคุยกันต่อเรื่องเทโลเมียร์สัปดาห์นี้ จะพูดถึงเรื่องน้ำหนักความอ้วนมีผลกับเทโลเมียร์หรือไม่หรือมีผลกับเทโลเมียร์มากน้อยขนาดไหน เราพอทราบกันว่าคนที่มีน้ำหนักมากเกินไป ปัจจุบันนี้จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคก็เรียกว่าโรคอ้วน obesity บางคนก็ยังไม่ได้แสดงอาการออกมาว่ามีโรคที่ตามมาอย่างชัดเจน เป็นภาวะในการที่มีน้ำหนักเกิน บางคนอาจจะยังไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นความดันไม่ได้เป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด แต่ ก็ถูกชี้ชัดว่าเป็นแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงโรคเหล่านั้นสูง แล้วส่วนใหญ่คนที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือ อ้วนหรือโรคอ้วนก็จะมี อายุที่ไม่ได้ยืนยาวถ้าเราสังเกตดูกลุ่มผู้คนที่มีอายุยืนยาว ถ้าในแบบสุดโต่งไปเลยเราไปดูคนที่อายุเกิน100 ปีขึ้นไป ไม่มีใครอ้วน ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างไปทาง ลีน ค่อนข้างไปทาง กล้ามเนื้อเยอะ จะไม่เรียกว่าผอมแต่ว่าเรียกว่าลีนมากกว่าก็คือไม่ได้มีไขมันที่มากเกินไป ก็เลยมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นคนที่มีโรคอ้วนคนที่มีน้ำหนักตัวที่เกิน ก็น่าจะมีเทโลเมียร์ที่สั้นลงกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวที่น้อย หรือการที่เราลดน้ำหนักลงมาจะทำให้เรามีเทโลเมียร์ที่กลับมายาวขึ้นไหมก็เป็นคำถามแล้วก็มีนักวิจัยเข้าไปดูเข้าไปค้นหาแนวโน้ม แล้วก็ผลของน้ำหนักที่มีผลต่อความยาวของเทโลเมียร์ ทีนี้สิ่งที่พบเขาใช้คำว่าสอดคล้องแต่ไม่ใช่สาเหตุ หมายความว่าคนที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นว่าอ้วนที่มีน้ำหนักเกินโดยหลักการทางการแพทย์ก็จะดูจาก BMI หรือดัชนีมวลกาย BMI ก็ ย่อมาจาก Body Mass Index ก็คือการเอาส่วนสูงกับน้ำหนักเข้ามาวัดแล้วก็หา ค่าที่เรียกว่าค่าดัชนีมวลกาย โดยมาตรฐานคนเอเชียก็จะอยู่เรทหนึ่งก็จะเป็น ประมาณ 23-24 ถ้าเกินจากนั้นก็จะถือว่าเข้าข่ายโรคที่อ้วนถ้าเกิดเป็นในทางยุโรปหรือทางอเมริกาก็จะใช้ค่าดัชนีมวลกายที่แตกต่างจากคนเอเชียเนื่องจากว่าเขาก็มองว่าฝรั่งจะมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หลายๆคนหลายๆตำราหลายๆอันก็กลับมาพูดว่า Body Mass Index หรือดัชนีมวลกายนี่ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดสุขภาพที่แท้จริง หมายความว่าบางคนที่มีดัชนีมวลกายที่เกิน เขาก็อาจจะมีกล้ามเนื้อที่มาก อย่างพวกนักเพาะกายหรือคนที่เล่นกล้ามเนื้อ ก็อาจจะมีดัชนีมวลกายที่เกิน แต่ว่าเขายังอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ได้เป็นคนอ้วนและก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นเป็นเพียง guideline ในการวัด แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็จะเอาตัว BMI เนี่ยมาเป็นตัวชี้วัด สิ่งที่นักวิจัยค้นพบก็คือดัชนีมวลกายก็จะมีเกินในลักษณะกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เกินแบบกลุ่มที่ 3 เกินแบบกลุ่มที่ 4 ก็หมายความว่าเริ่มเกิน เริ่มอ้วน อ้วนมากขึ้น อ้วนมาก แล้วก็เป็น heavyweight ที่อ้วนที่ถ้าเราดูใน เคยดูเกมโชว์หรือเรียลิตี้โชว์ที่โด่งดังก็คือ Biggest Loser พวกนั้นก็จะเอาคนที่มีดัชนีมวลกายในระดับที่สูงสุด ในกลุ่มที่สูงสุดเข้ามาเล่นเกม ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกาย แล้วก็ใครจะลดน้ำหนักได้มากกว่ากัน ทีนี้ในงานวิจัยส่วนหนึ่งที่พบก็คือว่ากลุ่มที่มีดัชนีมวลกายที่เกิน แต่ยังไม่ได้เป็นกลุ่มที่เป็นอ้วนมากเกินไป ก็ไม่ได้มีส่วนที่บ่งชี้ชัดเจนว่าจะทำให้เทโลเมียร์ที่สั้นลง เขาก็เลยไปดูว่าอ้าวแล้วอะไร ที่ทำให้เป็นจุดชี้แล้วก็จุดที่แตกต่าง ในการที่จะมีผลในการทำให้ตัวเทโลเมียร์ที่สั้น เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนที่อ้วนก็จะมีสุขภาพที่ไม่ดี เขาก็ไปค้นพบแล้วก็มีสิ่งที่ชี้ชัดที่เห็นชัดเจนก็คือ สิ่งที่เรียกว่าพุงนะก็คือ visceral fat ก็คือไขมันในช่องท้อง สาเหตุที่เชื่อมโยงก็คือก่อนที่เราจะพุงยื่นออกมาหรือเรียกว่าลงพุงเราก็จะมีไขมันเข้าไปเกาะอยู่ใน บริเวณช่องท้องเกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆของเราจนกระทั่งมันพอกออกมาจนกระทั่ง ล้นออกมาที่เรียกว่าพุงลงพุงพุงโล ซึ่ง จุดตรงนี้ที่เขาเห็นความแตกต่างเพราะว่าบางคนที่มีดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือ เกินเพียงนิดหน่อยเป็นคนที่รูปร่างผอมแต่ มีไขมันในช่องท้องที่มาก ก็กลับจะมีเทโลเมียร์ที่สั้นลง ส่วนแน่นอนที่สุดคนที่มีพุง ที่ปล่อยเอาไว้จนใหญ่ออกมามากกลุ่มคนพวกนั้นก็มีเทโลเมียร์ที่สั้นลง เขาก็เลยเข้ามาดูความสัมพันธ์ว่าไขมันในช่องท้อง มีบทบาทสำคัญที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตัวที่ทำให้สุขภาพระบบเผาผลาญของเราเป็นดัชนีชี้วัดเป็นตัวชี้ว่าจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยระบบเผาผลาญของเราเนี่ยแย่ลง ไขมันพอกตับไขมัน พอกในกระเพาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ระบบร่างกายเราแย่และระบบเผาผลาญเราแย่ลงไป ดังนั้นการที่ไป โฟกัสในการที่กระทรวงสาธารณสุขหรือ WHO องค์การอนามัยโลกไปโฟกัสให้พยายามลดน้ำหนักกับกลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกิน จริงๆก็เป็นภาพใหญ่แต่ภาพที่แท้จริงก็คือเมื่อคนที่มีออกกำลังกายกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ก็จะสามารถลดไขมันในช่องท้องลงไปได้ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าเจ้าตัวไขมันหน้าท้องเนี่ยมีผลสำคัญกับการทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยพังยังไงบ้าง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรียกว่าพื้นฐานของการที่ทำให้เกิดการดื้ออินซูลิน การดื้ออินซูลินทุกคนก็รู้มานานแล้วว่าการดื้ออินซูลินคือสาเหตุเบื้องต้นของการเกิดโรคเบาหวาน และการเกิดโรคเบาหวานก็จะเป็นสาเหตุที่จะต่อยอดไปเกิด โรคความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือดต่างๆ และโรคต่างๆที่ตามมา ภาวะที่ดื้ออินซูลินก็หมายความว่า เมื่อเรากินอาหารประเภทน้ำตาลพวกแป้งเข้าไปแล้วร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินเข้ามาเพื่อที่จะ เอาน้ำตาลกวาดน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน แต่เมื่อเรา กินแป้งกินน้ำตาลเยอะกินบ่อยกินมากกินอยู่ตลอดเวลา น้ำตาลก็อยู่ในเลือดตลอดเวลาร่างกายจึงต้องหลั่งอินซูลินมาอยู่ตลอดเวลาเมื่อหลั่งออกมามากหลั่งตลอดเวลาเนี่ยก็ทำให้เซลล์เนี่ยดื้ออินซูลินไม่สามารถที่จะเอาน้ำตาลเนี่ยเข้าไปใน เซลล์ได้ เมื่อเอาเข้าไปในเซลล์ได้ไม่หมดเอาเข้าไปในเซลล์ได้น้อยลงเราก็มีน้ำตาลค้างอยู่ในเลือดมาก เมื่อน้ำตาลค้างอยู่ในเลือดมาก เมื่อตรวจวัดออกมาก็จะมีค่าน้ำตาลที่สูงที่จนถึงค่าค่าหนึ่งที่จะถูกกำหนดแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นภาวะที่เรียกว่าเบาหวาน ดังนั้นภาวะที่น้ำตาลที่อยู่ในหลอดเลือดที่อยู่ในเส้นเลือดเราอยู่ ปริมาณมากเซลล์ไม่สามารถเอากลับไปใช้ได้ ถึงเป็นภาวะที่เบื้องต้นที่เรียกว่าภาวะการดื้ออินซูลินและก็ระบบเผาผลาญมีปัญหาหรือเป็นโรคที่เรียกว่า metabolic syndrome อาจจะมีโอกาสในตอนถัดๆไปที่เรามาพูดถึงเรื่องนี้อย่างในรายละเอียดแต่โดยคร่าวๆโดยภาพรวมสาเหตุที่เราเจ็บป่วยด้วยโรค NCD เรื้อรังทุกวันนี้ก็เกิดจากการที่เราบริโภคอาหารบ่อยแล้วก็มากเกินไป โดยธรรมชาติมนุษย์เราถูกออกแบบมาให้เก็บไขมันเพื่อที่จะสามารถที่จะนำไปใช้ในเวลาที่เราไม่มีอาหารที่เราหาอาหารไม่ได้เราไม่สามารถหาอาหารได้เช้ากลางวันเย็นอยู่ตลอดเวลาเหมือนปัจจุบันนี้ธรรมชาติจึงออกแบบมาให้เราสับสวิตช์สับระบบไปใช้ไขมันในร่างกายเมื่อเราใช้ไขมันสำรองในร่างกาย เข้ามาระบบเผาผลาญเราก็จะ สามารถที่จะสวิตช์กลับมาใช้ไขมันแล้วเมื่อเรามีอาหารเมื่อเรามีคาร์โบไฮเดรตกินพืชผักผลไม้กินเราก็สับเข้ามาใช้ น้ำตาลแล้วก็แป้ง ซึ่งระบบนี้เขาเรียกว่า metabolic flexibility ก็จะถูกสับไปสับมาร่างกายแล้วก็จะจึงเอาไขมันที่สะสมกลับมาใช้ เมื่อเรามีฤดูที่อุดมสมบูรณ์เราก็กินกินกินเก็บพอกไว้เป็น พลังงานสำรองถ้าเรานึกถึงหมีแล้วก็พอถึงหน้าที่ไม่มีช่วงที่มีเราก็ดึงไขมันมาใช้ร่างกายก็จะกลับไปกลับมาอย่างนั้นเป็นระบบที่ออกแบบมาโดยธรรมชาติหลายล้านปีละ แต่ในปัจจุบันเรากินกินอยู่ตลอดเวลาเรามีของกินเมื่อยิ่งในยุคอุตสาหกรรมที่เรามีอาหารที่เป็น คาร์โบไฮเดรตประเภทแปรรูปซึ่งทำให้เรากินสารอาหารที่เป็นแป้งและน้ำตาลที่ไม่มีสารอาหารอย่างอื่นปน หมายความว่าอย่างข้าว ถ้าเป็นข้าวกล้องก็จะมีสารอาหารอื่นๆเช่นวิตามินแร่ธาตุต่างๆแต่จะถูกขัดออกไปแล้วก็เหลือแต่ข้าวขาวแป้งขาวซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานเพียงอย่างเดียวที่เขาเรียกว่า empty calorie พอเรากิน มาก แล้วเราใช้น้อยด้วยไลฟ์สไตล์ปัจจุบันที่ไม่ค่อยได้ออกแรงถ้าสมัยก่อนโบราณอย่างยุคเกษตรกรรมเรากินข้าว กินแป้งที่เป็น natural food แล้วเราก็ออกไปทำไร่ทำนาทำศึกสงครามแต่ปัจจุบันเรากินอาหารแปรรูปอาหารกระป๋องอาหารที่ถูกสกัดเอาส่วนที่เป็นคุณค่าอาหารออกไปแปรรูปเป็นขนมปังใส่น้ำตาลใส่เนยเทียม จากนั้นเราก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ ร่างกายก็ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า Metabolic Syndrome โรคที่เราเรียกว่าระบบเผาผลาญเราเสียหายก็ตามมาด้วยเบาหวานความดันมะเร็งโรคหลอดเลือดก็เป็นโรค ที่ช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า น้ำหนักไม่ใช่ตัวชี้วัดโดยตรง กับการหดสั้นของเทโลเมียร์แต่ ภาวะที่เรียกว่าการดื้ออินซูลินเป็นภาวะที่ทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลง นั่นก็คือปัจจัยหลักที่สำคัญดังนั้นการลดน้ำหนักการลดไขมันในหน้าท้อง ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร การออกกำลังกายการพักผ่อนที่เพียงพอตรงนี้ก็จะทำให้ภาวะการดื้ออินซูลินลดลงเดี๋ยวนี้ก็นิยมส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการทำ IF Intermittent Fasting Intermittent Fasting ก็คือการเว้นช่วงการกินอาหารก็หมายความว่าช่วงที่เราเป็น fasting state ก็จะยาวขึ้นช่วงที่เรากิน พอเรากินเสร็จร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมาก็ อาจจะมีอยู่ในช่วงเวลาที่จำกัดจากนั้นก็ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยลดระดับของอินซูลินลงแทนที่จะท่วมอยู่ทั้งวันแล้วก็สับมาใช้พลังงานที่เกิดจากไขมันที่เรียกว่าคีโตซิสก็ซึ่งบางคนก็กินแบบคีโตไปเลยก็กระตุ้นให้ระบบเผาผลาญกลับมาใช้ระบบการใช้ไขมันเป็นพลังงานสับกันก็หลายๆคนหลายๆงานวิจัยก็ทำให้การ reverse โรคเบาหวานความดันไขมันต่างๆได้แล้วก็ทำให้มีสุขภาพที่ดีรวมถึง บางครั้งเป็นโรคอย่างลมชักเป็นโรคบางอย่างที่ไม่รู้สาเหตุอย่างบางทีก็บ้านหมุนอะไรพวกนี้ก็ดีขึ้น ซึ่งในงานวิจัยในกลุ่มที่ทำ IF Keto ก็มีรายงานที่เรียกว่าเป็นการแชร์กันในกลุ่มรวมถึงแพทย์หลายๆคนก็หันมามองแนวทางในการรักษาโรคด้วยวิธีการใช้อาหารและก็การทำ IF เยอะขึ้น นั่นก็คือการกลับเข้าไป สู่การทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นโดยการกลับมาใช้ระบบเผาผลาญที่เรียกว่าระบบเผาผลาญที่สมบูรณ์แบบ ส่วนไขมันในช่องท้องเป็นเหตุให้เกิดโรคเบาหวานก็มีงานวิจัยงานทดลองของมหาวิทยาลัยรู้สึกจะเป็นนิวคาสเซิลที่อังกฤษ ก็นำกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานในระดับที่รุนแรงแล้วก็ จนถึงระดับเริ่มต้นเป็นเข้ามาเข้าบ้านเรียกว่าบ้านเหมือนกับบ้าน IF กลุ่มคนพวกนี้ก็ถูกควบคุมอาหารปริมาณของน้ำตาลแล้วก็การใช้ไลฟ์สไตล์ในการออกกำลังกายอยู่ 2-3 เดือน เพื่อเป้าหมายคือลดไขมันที่พอกตับ ก็คือไขมันที่อยู่ในช่องท้องแล้วมันไปพอกตับทำให้ตับอ่อนเนี่ยมีปัญหาในการกระบวนการในการผลิตอินซูลินและก็มีผลต่อการดื้ออินซูลินก็ปรากฏว่าเมื่อไขมันพอกตับลดลงไขมันพอกตับหายไปภาวะในการดื้ออินซูลินและภาวะเบาหวานก็หายไป เขาก็มีงานวิจัยตัวนี้ออกมาว่าการลดไขมันพอกตับก็สามารถที่จะ reverse เบาหวานได้ซึ่งมันก็ แน่นอนกลุ่มคนตัวอย่างทั้งหมดนั้นก็การควบคุม ประเภทของอาหารการใช้ชีวิตการออกกำลังกายแล้วก็ทุกคนก็มีน้ำหนักที่ลดลง แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีไขมันที่ช่องท้องลดลง ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการลดน้ำหนักแล้วสุขภาพจะดีแต่หมายความว่าองค์รวมของทุกๆอย่างเราไปในทิศทางที่ถูกต้องน้ำหนักก็เป็นส่วนประกอบอันหนึ่ง แต่บางคนก็ไปลดน้ำหนักในแบบสุดโต่ง กล้ามเนื้อ หายไขมันยังเท่าเดิม ระบบเผาผลาญก็ slow down ลงน้ำหนักลดลงจริงในระยะแรกสุดท้ายก็กลับขึ้นมาเป็น เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักเองเป็นการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในระยะยาว เพื่อที่จะคงน้ำหนักให้ได้คงที่นั่นก็หมายถึง การเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตของเรานั่นเอง ซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ปัญหาว่าทำไมการลดน้ำหนักถึงเป็นเรื่องยากเย็นเป็นเรื่องที่เราเข้าคอร์สต่างๆแล้วเป็นการลดได้ในช่วงแรกในช่วงระยะเวลาสั้นเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของเรา นั่นก็มีงานวิจัยหลายๆอันที่ รายงานมาตรงนั้นรวมถึง ตัวอย่างรายการ Biggest Loser ที่คุยกันที่เอาคนที่เป็นโรคอ้วนในระยะเกณฑ์ที่เรียกว่าสูงสุดเข้าแคมป์3เดือน6เดือนหลังจากที่เขาลดน้ำหนักได้เป็นบางคน50โลหรือ70กิโลเนี่ย หลังจากจบรายการไปทุกคนก็มีน้ำหนักขึ้น สิ่งที่ ค้นพบอีกอันก็คือ ระบบเผาผลาญ slow down ลงก็คือ ร่างกายชะลอระบบเผาผลาญลงเรากินเข้าไปร่างกายใช้ระบบเผาผลาญที่ต่ำลงเพื่อที่จะเก็บไขมันกลับเข้ามาสำรองในร่างกายคือ ธรรมชาติเราถูกกำหนดให้ต้องเก็บไขมันไว้ในยามที่ ขาดแคลน ดังนั้นร่างกายก็ตกใจว่าเรากินน้อยลงเราใช้แรงมากขึ้นก็ slow down ระบบเผาผลาญลงดังนั้นฮอร์โมนความหิว ก็จะหลั่งออกมามากขึ้นกลุ่ม Biggest Loser ก็เป็น case study สำหรับกลุ่มของนักโภชนาการและก็การแพทย์ที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายๆอย่างว่าการลดน้ำหนักแบบฮวบฮาบ ทำไมถึงไม่ได้ผล ดังนั้นในแง่ของน้ำหนัก กับเทโลเมียร์ มีผลไหม ในภาพใหญ่ก็คือมีส่วนสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันแต่ในภาพย่อย ในรายละเอียดแล้วคำว่าลดน้ำหนักโดยตรงทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้น นั่นก็คือเมื่อเราน้ำหนักลดลงมีสุขภาพดีขึ้นเทโลเมียร์เราก็จะกลับมายาวขึ้นนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ พูดถึงเรื่องลดน้ำหนัก กับเทโลเมียร์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณครับ
สถานีกินอยู่เป็น 360 degree tips of life here.